ถ้าใครอยากดูแลหัวใจให้แข็งแรงนะคะ หมอแนะนำว่าควรจะเลี่ยงไขมันทรานส์ค่ะ แต่ไขมันทรานส์คืออะไร แล้วพบได้ที่ไหน เดี๋ยววันนี้หมอจะมาบอกค่ะ ไขมันทรานส์เป็นไขมันที่ทำจาก partially hydrogenation ก็คือเป็นวิธีการ processing หรือว่ากรรมวิธีการผลิตของไขมันค่ะ ที่ทำให้เกิดไขมันชนิดใหม่ออกมา จริงๆ แล้วไขมันทรานส์เนี่ยเราพบได้เล็กน้อยในผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ เช่น เนยหรือว่านมค่ะ แต่ว่าไขมันทรานส์ที่ทำจากกรรมวิธีผลิตของมนุษย์เนี่ยค่ะ เป็นไขมันที่เลวร้ายมากๆเลยทำให้เกิดโรคหัวใจ แล้วก็เลือดหลอดเลือดสมองตีบได้ค่ะ ไขมันทรานส์พบได้ในเนยขาวนะคะ แล้วก็เนยเทียมค่ะ เพราะฉะนั้นต้องระวังในพวกผลิตภัณฑ์เบเกอรี่หรือว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆ อันนี้เราอาจจะต้องลองอ่านฉลากโภชนาการดูค่ะ ว่าเขามีไขมันทรานส์หรือเปล่า นอกจากนั้นไขมันทรานส์ก็ยังพบได้ในน้ำมันที่ทอดซ้ำค่ะ โดยเฉพาะถ้าเราทอดหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็จะเกิดภาวะ partial hydrogenation แบบนี้เหมือนกันทำให้มีไขมันทรานส์ปรากฏอยู่ในไขมันที่ตอนแรกน่ะไม่มี ยิ่งเราใช้ซ้ำมากแค่ไหน ปริมาณไขมันทรานส์ก็ยิ่งมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่าให้ลดหรือว่าเลี่ยงจะดีที่สุดค่ะ องค์การอนามัยโลกนะคะ แล้วก็องค์การอนามัยของไทยนะคะ ก็แนะนำว่าทุกๆคนเนี่ยควรจะได้รับประทานไขมันทรานส์น้อยกว่า 1% ของแคลอรี่ที่เราทานในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเรากิน 2,000 แคลอรี่ใช่ไหมคะ เราก็ไม่ควรกินไขมันทรานส์เกิน 20 แคลอรี่ค่ะ อันนี้ก็จะปริมาณน้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นหลักๆก็คือแปลว่าไม่ทานเลยจะดีที่สุดนะคะ ไขมันทรานส์จะทำให้ไขมันไม่ดีในเลือดหรือว่า LDL เพิ่มมากขึ้นนอกจากนั้นยังลดไขมันดีในเลือดด้วยค่ะ ก็คือ HDL นั่นเอง นอกจากไม่กินไขมันทรานส์แล้ว วิธีที่ดูแลหัวใจที่ดีมากเลยก็คือการเพิ่มไขมันดีหรือว่าเพิ่ม HDL ค่ะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่านอกจากจะลดหรือว่างดไขมันทรานส์ไปแล้ว อย่าลืมออกกำลังกายทุกวันด้วยนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายนะคะ สมาคมหัวใจนานาชาติเขาก็แนะนำว่าทุกๆคนเนี่ยควรจะออกกำลังกาย cardiovascular หรือว่า aerobic exercise ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้เราเหงื่อออกนะคะ หัวใจเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้เหนื่อยมากนะคะ ประมาณ 30 นาทีต่อวัน อาทิตย์ละ 3-5 วัน อาจจะเป็นการวิ่งเหยาะๆนะคะ เดินเร็ว เดินขึ้นเขานะคะ หรือจะเป็นการถีบจักรยาน หรือว่าเต้นแอโรบิก เต้นตาม YouTube ก็ได้นะคะ นอกจากนั้นยังแนะนำให้เราทำ resistance exercise หรือว่าการออกกำลังกายที่มีการต้านแรงด้วยค่ะ เช่นการยกเวทนะคะ หรืออาจจะเป็นการดึง resistance band นะคะ หรือจะเป็นยกขวดน้ำง่ายๆก็ได้ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แนะนำว่าควรจะทำอย่างน้อย 2 ครั้งต่ออาทิตย์ ครั้งละประมาณ 30 นาทีค่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลหัวใจที่ดี เราต้องให้ความสำคัญกับการกินอาหารที่ดี แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ